ฮัลโหลเจ้าวันนี้จะมาโชว์ความสยองของบ้านที่จีนค่ะ ที่ฉันอยู่กับสามีทุกวันนี้นะคะ มันผุพังมากแล้วก็ตึกคือแบบว่าไม่รู้จะถล่มแหล่ไม่ถล่มแหล่เออน่ากลัวมากจะมีความน่ากลัวอะไรต่อไปนะคะ ให้ไปดูกันได้ในคลิปเลยค่ะ
อันนี้ก็คือทางเข้าบ้านดิฉันเองนะคะ นะคะเราอยู่ชั้นห้าแต่เราไม่มีลิฟต์มีถุงปัสสาวะร่วงลงมาจากข้างบนกระแทกที่พื้นคือตัวฉันมีแต่ปัสสาวะ บ้านแคบจัดอะต้องเอาแป้นบาสมาใส่ในห้องนอนอะขาฉันก็เสียบกับกระจกค่ะอืมต้องเย็บหลายเข็มเลยบันไดนะทุกคนมันจะแคบมาก ก็คือแคบแค่นี้เองอะเวลาขนของขึ้นมาก็คือยากมากฮัลโหลจ้า Nae U Jeen ค่ะสืบเนื่องจากเนเน่มีหนึ่งคลิปนะคะที่หกล้านวิวค่ะทุกคนเออซึ่งเป็นคลิปที่แสดงบ้านดิฉันนะคะในในจีนนะนะว่ามันแบบว่าโอ้น่ากลัว คือบ้านนะค่อนข้างทรุดโทรมนะคะ เก่านะคะ แล้วก็ผุพังนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูให้ชัดๆไปเลยว่าบ้านที่เรามาอยู่กับสามีที่จีนเนี่ยมันผุพังจริงไหมมันโทรมขนาดไหนนะคะ รอยแตกลายงาบนผนังหรือว่าก้อนอิฐที่ผุที่พังนะคะ เราก็จะไปดูกันให้ชัดเจนเลยนะ รวมไปถึงคำถามต่างๆนะคะ ที่เเพื่อนๆหลายๆคนนะถามกันมาในคอมเมนต์นะคะ ก็จะพยายามตอบได้เท่าที่ตอบตอบไม่ได้กูก็ไม่ตอบแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> พูดทำไมวะ เออ ก็ไปดูกันวันนี้ก็จะถ่ายให้ดูละเอียดหน่อย อะไรอย่างนี้ในคลิปมันรีบไงคลิปมันแบบสั้นๆ ใช่ไหมวันนี้จะเป็นคลิปยาวๆ ให้ดูเต็มอิ่มจุใจไปเลย ว่าฉันอยู่แบบไหนสภาพความเป็นอยู่ของเนเน่เนี่ยเป็นยังไงทำไมหล่อหลอมให้เนเน่กลายเป็นคนแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะไปดูกันอ่าไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
บ้านเรานะคะจะอยู่ในเขตเมืองเก่าของกวางโจวนะแถวๆเป่ยจิงลู่นะคะ อันนี้ก็คือตึกที่ฉันอาศัยอยู่จ้า ฉันก็อยู่ข้างบนนี้เลย หลายคนงงมากว่าแม่เอ้ย มันอยู่ข้างบนนั้นแล้วทางขึ้นมันอยู่ตรงไหน งงมากเพราะไม่เห็นบันไดไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเราไปดูกันนะคะว่าตึกแบบนี้เนี่ยขึ้นอย่างไรให้ถึงชั้นห้าบ้านดิฉันนะคะ ไปดูเลยจ้ะ ทางเข้าก็จะค่อนข้างลึกลับซับซ้อนนิดนึง เราจะต้องเข้าทางข้างตึกก่อน คนนี้ไม่ใช่ยามนะคะผัวฉันเอง เออเราก็จะเดินตรงมานะคะ แล้วไปทางไหนต่อเอ่ย แล้วหยุดมองก่อนนะคะ เพราะตึกนี้สภาพเก่ามาก อยากให้ดูสภาพจริงๆว่าปูนเนี่ยล่อนออกมาหมดแล้วอะเหลือแต่อิฐมอนแล้วว่าแม่ตึกนั้นน่ะ ซึ่งตึกแถวนี้นะจะสร้างมาแล้วประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ การหยดย้อยของน้ำเนี่ยนะคะ ก็คือเอามาจากน้ำแอร์น้ำเอออะไรเนี่ยของคนอื่นเขาเนาะ มันก็จะย้อยตลอดเวลาแล้ววันนี้มีฝนตกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกล้องวงจรปิดหนึ่งอัน ซึ่งเป็นกล้องจริงจ้าไม่ใช่กล้องหลอกจ้า เออ สามารถปกป้องความปลอดภัยของเราได้นะ แล้วซอกแคบๆเนี่ยก็คือทางเข้าบ้านของฉันเองจ้า ไปดูเลยว่าเราเข้ากันยังไง
เราไม่ได้มาล่าท้าผีแต่อย่างใดค่ะทุกคน อันนี้ก็คือทางเข้าบ้านดิฉันเองนะคะ <laughs> ก็คือเราต้องเข้าอ่ะจากหลังตึกเข้าใจไหมบันไดมันอยู่หลังตึก เราถึงจะขึ้นไปด้านบนได้นะคะ เพราะว่าตึกเรานะคะ เราอยู่ชั้นห้าทุกคน แต่เราไม่มีลิฟต์เออแต่เราไม่มีลิฟต์นี่ก็คือจุดที่ที่ฉันเหนื่อยมากนะคะกับตรงนี้ไม่ค่อยอยากลงบ้านเลยอะเราเข้าไปผจญภัยกันเถอะ ฉันมีเรื่องเล่า แกความจริงมันเข้าได้สองทางค่ะทุกคนก็คือทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้เนาะกับตรงนี้แต่ก่อนทางที่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยไม่มีเราเป็นคนมามามาเปิดทางนี้เองก่อนมีแต่ทางนี้ทางเดียว ฉันมีเรื่องเล่าเมื่อก่อนฉันเดิน เดินออกไปแล้วก็เดินออกไปทางนี้ใช่ไหมฉันเดินไปถึงตรงกลางนั้นค่ะ มีถุงปัสสาวะร่วงลงมาจากข้างบนกระแทกที่พื้นคือตัวฉันมีแต่ปัสสาวะ ก็คือมันลงมาทางนี้เลยอะทุกคนน่ากลัวมากจริงๆอะ
และนี่ก็เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะคะ ติดเท่านั้นต้องมีคีย์การ์ดประตูถึงจะเปิดได้นะคะ เออบางคนที่เขากลัวเพื่อนเขาเข้าไม่ได้เขาก็เอาคีย์การ์ดติดแล้วก็เอาหินขัดประตูไว้ เพื่อนก็เข้าได้เหมือนกัน ไม่ปลอดภัยเลยเอาตรง
และนี่นะคะไม่ใช่ระเบิดปรมาณูแต่อย่างใดมันคือมิเตอร์ไฟฟ้าทุกคนมันคือมิเตอร์ไฟฟ้าของแต่ละห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมสภาพต้องน่ากลัวขนาดนี้มีไฟแดงกระพริบตลอดเวลามันก็แค่มิเตอร์ไฟฟ้าแต่ที่เขาล็อกไว้เนี่ยนะคะก็คือมันกันคนขโมยใช่ไหมอันนี้นะคะเป็นตู้ดับเพลิงที่ค่อนข้างผุพังมากทีเดียวนะไม่รู้ว่าจะใช้ได้อีกครั้งหรือเปล่าไม่รู้ว่าระบบกันไฟที่นี่จะใช้ได้อีกหรือเปล่าและเรามาถึงชั้นสองนะคะของโซนบันไดนี้นะคะและนี่คืออะไรรู้ไหมนี่คือประตูทะลุมิติไปโรงเรียนอนุบาลค่ะเพราะว่าชั้นสองเนี่ยมันจะมีโรงเรียนอนุบาลที่หนึ่งอยู่นี่และฉันเคยเห็นว่าแบบมีเด็กอนุบาลเดินออกมา <laughs> ก็คือมันมีอนุบาลอยู่ในนี้จริงๆค่ะอยู่ชั้นสองของตึกนี้ซึ่งฉันไม่ส่งลูกมาเรียนแน่นอนค่ะเพราะว่าฉันกลัวถ้าเกิดอะไรขึ้นมาลูกฉันจะอันตรายค่ะไม่มีภายนอกไม่มีอะไรเลยมีชั้นเดียวประตูเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเออ ประตูใหญ่เขาจะอยู่ด้านหน้านะโรงเรียนอนุบาลอันนี้นะคะดูเผินๆนะมันจะเหมือนหลังคาของตึกข้างๆซึ่งมันก็คือหลังคาของตึกข้างๆแหละ <laughs> ก็คือถ้าฝนตกหนักกว่านี้นะมันจะมีน้ำตกไนแองการามันพุ่งออกมาจากตรงนี้ใช่ปะก็คือเขาก็เลยเอาตรงนี้มากั้นซึ่งก็ไม่ได้ผลค่ะเพราะมันพุ่งออกมาอยู่ดีเข้าใจไหมทั้งตึกก็คือจะเนืองนองไหลลงไปเออเราก็มีน้ำตกในตัวดูฮวงจุ้ยมาหรือเปล่าน้ำตกในตัวตามฮวงจุ้ยเป๊ะบันไดนะทุกคนมันจะแคบมากก็คือแคบแค่นี้เองอะเวลาขนของขึ้นมาก็คือยากมากของบางชิ้นนะที่เราเอาขึ้นมาค่ะมันจะต้องเลี้ยวตรงนี้อะแล้วคือแบบว่าหน้าคนหน้าคนแบกของทุกครั้งที่เขามาส่งก็คือแบบ อะไรเงี้ยของในบ้านอะเตียงตู้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็น built-in เพราะว่ามันเอาขึ้นทีละแผ่นได้ไงนึกออกไหมแต่โซฟาเนี่ยจำได้ติดตาเลยคนที่ขนโซฟาขึ้นมาตัวโดนเบียดมันเนี่ยเขียดอะสงสารมากเลยก็ก็เลยไม่ค่อยซื้อของอะไรใหญ่ๆเข้าบ้านนะคะมันก็จะลำบากมากๆเธอ คือมันแคบมากจริง
และนี่ก็คือประตูลายยันของเราค่ะ หลายคนสงสัยว่าผีดุเหรอทำไมจะต้องเอายันมาเขียนเต็ม ไม่ใช่ค่ะ ก็แค่เป็นยันแบบว่าอยู่เย็นเป็นสุข เออร่ำรวยเงินทองร่ำรวยชื่อเสียงอะไรอย่างนี้นะอ่ะสามีฉันก็จะชอบไงเข้าใจไหมเออเวลาอาจารย์เขามาก็ขออาจารย์เขาเขียนไว้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะตอนนี้เราก็เข้าบ้านกันแล้วนะคะ เข้ามาในบ้านเนี่ยมันก็จะสบายหน่อยเพราะว่าในบ้านเราสามารถตกแต่งอะไรก็ได้เนาะแต่ข้างนอกเราทำไม่ได้ไงเข้าใจไหมและนี่ก็คือบ้านของดิฉันค่ะแทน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 
แล้วนี่ก็เป็นห้องครัวของเราทุกคนห้องครัวของเราก็คือก็คือง่าย ๆค่ะ ก็คือไม่ซับซ้อนอะไรนะคะ เพราะไม่มีใครทำอาหารเป็นแบบเก่งกาจนะคะ ก็มีแต่ดิฉันทำอะไรก็ไม่อร่อยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตู้ฆ่าเชื้อของเด็กนะ ก็คือของน้องอ้ายนั่นแหละ ข้างในก็จะมีขวดน้ำเขาช้อนส้อมเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบ้านคนจีนนะเขาจะนิยมฆ่าเชื้อกันทุกคน ไอเนี่ยเป็นชั้นวางจานทุกคน ซึ่งมันจะฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ทุกบ้านเลยเอาจานใส่เข้าไปหลังจากล้างเสร็จแล้วอะนะคะ มันก็จะแบบฆ่าเชื้อไปอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างตรงแก๊สนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ มันจะต้องมีอ่าเครื่องดูดควันด้วยนะคะ เพราะเวลาทำกับข้าว บ้านเราค่อนข้างจะอับเข้าใจไหมมันจะเหม็นตึงเนอะมันมีหน้าต่างอยู่บานเดียวเท่านั้นนะมันก็เลยแบบว่าต้องมีช่องระบายอากาศนิดนึง และนี่ก็เป็นห้องน้ำของเรานะคะ นี่ก็เป็นส้วมในตำนานนะคะ ที่เป็นส้วมใหญ่ๆ กับส้วมเล็กๆนะคะ ที่จะมานั่งเออประสานมือกันนะคะ ที่จะแบบขับถ่ายทำให้มีความอบอุ่นในครอบครัวมากขึ้นนะเพิ่มความคิดคูอโนเนะนะคะด้วยพรมกันลื่นนะคะ ก็ซึ่งเอามาเพื่อกันลื่นนะคะ ก็มันเป็นพรมกันลื่นนะเนาะ ง่ายๆ เป็นห้องน้ำแบบเล็กๆ ไม่มีอะไรค่ะ อาบน้ำได้แปรงฟันได้ แล้วก็มีฉันด้วย งงมากเลยว่าทำไมฉันสวยขนาดนี้อะทำไมทำไมต้องสวยขนาดนี้ฮะเบื่อจริง เรามีโต๊ะกินข้าวนะคะ แต่เราไม่เคยได้นั่งเลยนะ เพราะว่าน้องอ้ายนะคะ อยากให้เรานั่งโต๊ะนี้ เพราะเขาจะมีโต๊ะเล็ก ๆ ที่สำหรับกินข้าวของเขาอะ เออถ้าเรานั่งข้างบนมันก็จะไม่เสมอเขาไงนึกออกไหมถ้าเรานั่งข้างล่างเราก็จะเสมอเขาเออครอบครัวจะได้กินข้าวพร้อมหน้า เพราะฉะนั้นมีโต๊ะกินข้าวก็เท่านั้นแหละเอาไว้วางของ แล้วก็กินข้าวตรงเนี้ย นั่งเก้าอี้เล็กๆอย่างนั้นอะปวดหลังน่าดู อืมตามภาษาคนรวยนะ <laughs> แล้วก็มีบ้านอีกหลังนึงตรงนี้ <laughs> ก็คือมีบ้านในบ้านในบ้านอีกทีนะคะ ตามภาษาคนรวย เออ อันนี้ก็คือของเล่นลูกนะคะ เพราะอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นไงคะทุกคนรู้จักไหม คือห้องนั่งเล่นของเราแต่ก่อนนะคะ มันก็เป็นที่นั่งเล่นของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่พอมีลูกแล้วนะคะ ห้องนั่งเล่นมันก็จะกลายเป็นห้องนั่งเล่นของเล่นใช่ไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นของเล่นน้องอ้ายหมดเลยเนาะ เออ และจากหน้าต่างห้องนั่งเล่นนะคะ นี่ก็คือวิวหลักสิบค่ะ เราจะติดลูกกรงไว้นะ แต่ลูกกรงของเรานะคะ มันก็จะมีประตูเล็กๆนะเผื่อเกิดอัคคีภัยหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะได้ออกไปไอประตูเล็กๆเนี่ยออกไปได้นะคะ นี่ให้ดูวิวหลักสิบก่อน วิวหลักสิบ feel มันก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นขี้ตะไคร่นะคะ และตึกที่อยู่ข้างๆ ความจริงตรงกลางก็คือมีตึกที่เป็นหลังคาสีส้มนะกั้นอีกอันนึง ก่อนที่จะเป็นอีกตึกหนึ่งนะคะ แล้วข้างหลังก็จะมีอีกตึกอีกตึกอีกตึกแล้วก็อีกตึก ซึ่งแถวนี้ตึกมันค่อนข้างจะแน่นมากๆเลยนะทุกคน เออ แล้วฝนตกเลยอะวันเนี้ย แล้วดูแบบว่าอับชื้นกว่าปกติมากฝนตกอะอันนี้นะคะเป็นรูปที่น้องอ้ายนะคะ เต็มใจจะถ่ายมากนะคะ ดูจากหน้าตาเขา แล้วทุกคนนะเห็นรูปนี้ก็จะว่าโอ๊ยแม่ตอนผอมแม่สวยมาก ไม่ใช่ค่ะ ปูก็อ้วนนั่นแหละค่ะ แต่เขาแค่แบบว่าแต่งรูปให้ผอมเท่านั้นเองค่ะ มันไม่ได้ผอมค่ะ คือกูอ้วนค่ะ เออแต่เขาแต่งรูป น้องอ้ายก็คือแบบว่าหน้าตามูมี่มากเลยยังไม่รู้ทำไมอ่ะ ความจริงทุกคนบ้านนี้มีสามห้องนอน แต่เราเอาห้องแรกนะคะ เป็นห้องนอนของพระไปแล้วนะคะ เพราะว่าเยอะจัดนะคะ ต้องเอาห้องให้เขาหนึ่งห้องเลยนะ เออ ก็จะมีเยอะมากนะคะ ก็จะไม่พูดแล้วเพราะพูดหลายคลิปแล้วไง ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูห้องนอนค่ะ โอ้โห ปะ มาดูห้องนอนของเรานะคะ ก็คือเลียวเกินไปนะคะผ้าห่มก็ไม่อยู่แค่นี้นะคะ หมอนก็ไม่เคยเรียงนะคะ เตียงอ่ะมันจะเป็นเตียงของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วตอนนี้จะเป็นเตียงของน้องอ้ายนะคะ ความคุณพ่ออยากให้ลูกเล่นบาส บ้านแคบจัดอะต้องเอาแป้นบาสมาใส่ในห้องนอนอะ สงสารลูกไหมเฮ้อ และห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งซึ่งไม่มีใครนอนอะเออเอาไว้ให้คนอื่นนอนเวลามาบ้านเราอะไรอย่างนี้ เออ เดี๋ยวเราไปดู ระเบียงกันทุกคน ทางนู้นนะคะก็จะเป็นที่เดียวที่สามีดิฉันนะคะ สามารถจะเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ ในมุมนี้มันมีตำนานทุกคนเกี่ยวกับประตูบานนี้นะคะประตูบานนี้นะคะ ตอนที่ฉันกักตัวอยู่ที่บ้านเพียงคนเดียวเพราะสามีต้องไปกักตัวที่โรงแรม ฉันก็ออกมาตากผ้าที่ข้างนอกระเบียงนี้นะคะ แล้วก็ติดอยู่ที่นอกระเบียงเพราะประตูมันปิดเองปึ้งเข้าไม่ได้เพราะแต่ก่อนมีลูกบิดไง มีลูกบิด แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีใครติดอยู่ข้างนอกอย่างเดียวดายเข้าใจไหมคะ ตอนนั้นมันปิดไปอย่างนี้ ฉันก็ไม่รู้ทำยังไง ฉันก็ทุบกระจกตรงนี้ค่ะ กระจกแตกปั้ง ฉันก็มุดมุดเข้าไปค่ะ ขาฉันก็เสียบกับกระจกค่ะ อืมต้องเย็บหลายเข็มเลย พอเรากลับมาบ้าน สามีบอกว่าก็กุญแจสำรองอยู่ในกล่องแฟบนั้นไง แล้วมึงทำไมไม่บอกกูก่อนไปที่อื่นอะ มาบอกกูทีหลังว่าเออกุญแจสำรองอยู่ในกล่องแฟบนั้นไง ใครจะไปรู้วะมันแตกไปแล้วว่ากระจกอะขากูก็คือเย็บไปแล้วไง มาบอกทีหลังเนี่ยกุญแจสำรองมันจะมีประโยชน์ไหมลูกบิดก็ไม่มีแล้วจ้าตอนเนี้ยอืม และนี่ก็คือห้องแห่งความลับทุกคน เออ ก็คือที่เป็นความลับก็คือเพราะกูไม่อยากให้ใครรู้ไงเออก็เลยเป็นความลับในนี้ก็จะเลี้ยงยุงไว้จำนวนมากนะคะ แล้วก็เก็บของไว้ที่จำนวนมากนะคะ กล่องพัสดุเอยที่จะต้องส่งของเอยนะ แล้วก็ของที่ไม่ใช้เอยกระเป๋าเดินทางเอยอะไรมันเยอะมากมึงมันก็คือเก็บมันเป็นความลับต่อไปเถอะ
สำหรับหลายคนที่สงสัยนะคะว่าเฮ้ยแล้วจอดรถยังไงวะตึกโกโลโกโสอย่างนั้นไม่มีชั้นใต้ดินแน่นอน เราก็ต้องจอดแบบนี้ค่ะ เป็นที่จอดรถตรงข้ามกับบ้านเราเลย ซึ่งรถเนี่ยนะคะมันก็จะจัดเก็บอัตโนมัติโดยระบบลิฟต์นะเออแค่พุ่งเข้าไปจอดหรือว่าพุ่งออกมาแค่นั้นเองทำไมฉันไม่ไปนั่งกับผัวตั้งแต่แรกรู้ไหมฉันเคยติดอยู่ข้างในนั้นสองคนค่ะ ก็คือเข้าไปในรถแล้วว่ากำลังจะขับออกมาแล้วประตูมันปิดลงมา ออกไม่ได้อะบีบแต่แทบตายไปสิบนาทีอะกลัวมากวินาทีนั้น เพราะฉะนั้นลิฟต์แบบนี้ก็มีความอันตรายของมันเหมือนกันนะ และเวลาเราจะจอดนะคะ แล้วก็ขับเข้าไปเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่มันขึ้นว่าโอเค เราก็จะหยุดได้นะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะหยุดได้แล้วถึงจะออกมานะจ๊ะ เซ็นเซอร์ระบบมันก็จะให้เราไปอยู่ตรงพอดีเอาล้อไปตรงกับตรงลิฟต์พอดีเลย ไอ้ลิฟต์ตัวนี้นะคะ ก็จะเคลื่อนลงไปแล้วก็ไปจอดในชั้นใต้ดินเลยค่ะทุกคน โดยที่ถ้าเรามาเอารถอีกทีรถเราจะกลับหลังหันอัตโนมัติมาให้เราแล้ว ดูนะคะ มันจะดูดรถเราลงไปเลยค่ะพูด
อ่าบ้านเราก็จะประมาณนี้นะทุกคน คนจีนเนี่ยจะเรียกสถานที่แบบนี้นะคะว่าบ้าน เขาจะไม่เรียกว่าคอนโดหรือว่าอะไรนะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่จะเล็กกว่านี้เนาะ เป็นแบบสไตล์ loft อะไรอย่างนั้นนะเขาจะมีเล็กกว่านี้อันนั้นก็จะเรียกเป็นคอนโด เออ แล้วก็มีบ้านเดี่ยวเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ บ้านเดี่ยวนะจะค่อนข้างแบบจะอยู่ชานเมืองนิดนึง อากาศดีหน่อยอะไรอย่างนี้ ถึงถึงจะทำแบบบ้านเดี่ยวได้ แล้วบ้านเดี่ยวเขาจะมีสามชั้นเนาะ เออ ก็เป็นความใฝ่ฝันเหมือนกันแต่ไม่มีปัญญานะคะ มีหลายสาเหตุนะที่เราอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าเออหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการเรียนของลูกนะคะ เพราะว่าแถวแถวบ้านเนี่ยก็คือจะมีโรงโรงเรียนใช่ไหมที่แบบเออค่อนข้างแบบค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่จีนนะกฎหมายเขาก็คือถ้าเราจะไปเรียนโรงเรียนที่นั้นๆได้เนี่ยเราต้องมีทะเบียนบ้านซึ่งเป็นเจ้าบ้าน ก็คือต้องเป็นเจ้าของบ้านเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันค่อนข้างสะดวกมันเป็นกลางเมืองเก่าเนาะเป็นเมืองเก่ากวางโจวนี่แหละเออเมืองเมืองกวางโจวจะมีสองเมืองแล้วจะมีตรงเมืองเก่ากับเมืองใหม่เมืองใหม่ก็จะตึกเยอะกว่านี้อีก แต่ว่ามันจะใหม่เข้าใจไหมเมืองเก่ามันก็จะเก่าใช่ไหมคะ เพราะว่าจากบ้านเราเนี่ยเดินไปสถานีรถไฟฟ้าประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วเลี้ยวไปอีกทางเลยประมาณสามร้อยเมตรก็ถึงถนนเป่ยจิงลู่แล้ว หรือว่าเป็นถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังๆของกวางโจวนะคือเป่ยจิงลู่ เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยจะไปไหนซื้ออะไรกินอะไรมันจะสะดวกมาก คุ้มค่าที่จะอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่เราก็อยู่ในบ้านเนาะ ในบ้านเราสบายก็โอเคแล้วนะคะ บันไดมันก็แบบเราก็เดินขึ้นแล้วก็เข้าบ้านแล้วอะเราก็ไม่ได้นอนตรงบันไดอยู่ตรงบันไดเนาะ เราก็เลยก็เลยคิดว่ามันก็อยู่ได้นะ มันก็ได้อยู่โอ้ได้อยู่เท่ากับ ก็ได้แหละได้จริง ๆ แหละ คราวหน้านะคะเนเน่จะพาทุกคนนะไปดูอะไรอีกนะคะ ฝากติดตามเนเน่ด้วยนะ แล้วก็จะมีวิถีชีวิตที่อาจจะเคยเห็นบ้างไม่เคยเห็นบ้างแปลกๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออมาให้ดูบ่อยๆนะ แล้วถ้ายังไงนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ไปละวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย